สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผมที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนจะเข้าไม่เข้านี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ ผมเลือกสูตรที่ผมทำสถิติเอาไว้นะครับ และมันก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดู วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักแสนบวกหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง บวก 10 หน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 2 ครั้งนะครับ บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 2 บวก 8 คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรมันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก 85 นะครับ งวดแรกเนี่ยคำนวณได้เลข 5 ผลรางวัลออก 85 5 มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลข 9 ผลรางวัลออก 89 9 ก็เข้าที่หลักหน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 6 นะครับ ออก 61 6 เข้าที่หลัก 10 ล่าง ถูกเป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 0 นะครับ ออก 09 0 มาในตำแหน่งหลัก 10 นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข 4 ออก 43 4 ก็เข้าที่หลัก 10 ล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 7 นะครับ ออก 79 7 ก็เข้าที่หลัก 10 ล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 8 ออก 78 เลข 8 มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข 9 นะครับ ออก 90 เลข 9 เข้าในตำแหน่งหลัก 10 แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข 7 นะครับ ออก 79 เลข 7 เข้าในตำแหน่งหลัก 10 ล่างนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ ออก 17 เลข 7 เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 0 ออก 60 นะครับ เลข 0 เข้าหน่วยล่าง แล้วก็งวดถัดมาคืองวดล่าสุดคำนวณได้เลข 2 และผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 42 2 มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้ามา 12 งวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดรวดนะครับสำหรับสูตรนี้ แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลง งวดนี้งวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาในสูตรนี้ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ในงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับสูตรนี้ เอาหลักแสนนะครับแสนบวกหน่วยบน10ล่างนะครับแสนเลข5บวกหน่วยบนเลข3บวก10ล่างเลข2เลข4นะบวก10ล่างเลข4บวก10หน้าครั้งที่1เลข9บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง4บวก4ได้8บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข4แล้วก็ บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นี่ก็คือเลข1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4ตำแหน่งสุดท้ายบวก8บวก8คงที่5นี่บวก3ได้8 8บวก4ได้12 12บวก9ได้21 21บวก8ได้29 29 30 31 31 41 41ก็เป็น45 45เป็น49 49บวก1ก็50 50บวก4ได้54 54นะครับบวกอีก8นะครับได้62สูตรนี้ คำนวณได้เลข2นะครับคือตัวเลขในงวดใหม่นะครับ ได้เลขเดิม เลข2แต่ จะเข้าต่อหรือเปล่าตรงนี้ ก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับสูตรมันอาจจะเดินต่อ หรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับอยู่ที่ใครชอบหรือไม่ชอบนะครับเลข2ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรที่ผมเคยลงให้ไปมันก็ไม่เข้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้หน่วยบน จะเป็นสูตร2ตัวนะครับ สูตร2ตัวที่ เข้านะครับ สูตรตัวเดียวนี้ไม่เข้านะครับ เอาลองมาดูสูตร2ตัวกันนิดหนึ่งนะครับ วิ่งล่าง2ตัวนะครับ ที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ที่ลงให้ได้9กับ4เข้าที่เลข4นะครับ ในงวดใหม่สูตรนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ไปพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการคำนวณหลักแสน2ครั้งหลักพัน2ครั้งร้อยบนนะครับบวก10บนบวกหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5นะ สถิติสูตรนี้ก็ถือว่าเข้ามา10กว่างวดเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16นะ เกิน10งวดนะ เอามาลองดูตัวเลขงวดใหม่กันนะ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ5บวก5ได้10แล้วก็บวกหลักพัน2ครั้ง ได้0บวกร้อยบน10บนหน่วยบนนะครับบวก5บวก9บวก3บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข1บวก10ท้ายครั้งที่1เลข2และบวก10ท้ายครั้งที่2เลข3ตำแหน่งสุดท้ายบวก2 10บวก0ก็ได้10 10บวก5ได้15 15บวก9ได้24 24บวก3 27 27บวก1 28 28ก็บวก2ได้30 30บวก3 33 32เป็น35นะครับ ได้เลข5เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร มันบวก5 5บวก5ก็ได้10ได้0นะครับได้0งวดใหม่ ได้50ตรงนี้จะเป็นเลข5กับเลข0จะออก ตัวไหนนะครับก็รอดูคำตอบในวันที่16นะครับ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ นี่ผมก็คำนวณให้ไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าในงวดใหม่เนี่ยสูตรใหม่ที่ผมเตรียมไว้ที่เป็นวิ่งล่าง2ตัวนี้ก็มีอีกหลายสูตรนะครับ ดังนั้นก็จะคำนวณสูตรเก่าให้หมดก่อน ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเนี่ย จะได้เลข2นะครับ ส่วนสูตรนี้ที่เป็นวิ่งล่าง2ตัว จะมี5กับ0นะครับตัวเลขมันก็คนละตัวเนาะไม่รู้ตัวไหนจะเข้านะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ